สวัสดีครับ พบกับช่อง Ole F C Thailand นะครับ เรากำลังจะมุ่งหน้าไปหาโอเล่นะครับ จะพาโอเล่ไปอาบน้ำเข้าบ้าน ตอนเย็นนะครับ มาอยู่ป่าหลายวันแล้ว กลับบ้านกัน เดี๋ยวผมจะขึ้นหลังโอเล่ก่อนนะครับ ปกติแล้วเวลาเรา เอ่อจะพาเขามากินน้ำที่แม่น้ำใหญ่นะครับ ก็ต้องเดินทางเส้นนี้นะฮะเดินทางเส้นนี้นะฮะเดินทางเส้นนี้ ถ้าตรงที่เขาอยู่ก็เป็นแม่น้ำเล็ก ๆ นะครับ เป็นห้วยครับ เป็นห้วย น้ำก็จะน้ำก็เยอะเหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่เยอะเท่ากับแม่น้ำมูลครับแม่น้ำใหญ่ ตรงแม่น้ำที่เราจะพาโอเล่ไปกินไปอาบแล้วก็ก่อนกลับเนี่ย เป็นแม่น้ำใหญ่เลยนะครับ สาวๆเขาก็อยากมาด้วยเนาะมาอาบน้ำ <laughs> เดี๋ยวเราจะพาโอเล่ไปกินน้ำนะครับ ไปกินน้ำอาบน้ำก่อนกลับบ้านนะครับ ตามไปเลยครับนี่ฮะถึงแล้วครับ ตอนนี้เรามาถึงแม่น้ำแล้ว เราจะปล่อยให้เขาลงอาบน้ำนะครับท่านผู้ชม ปล่อยให้โอเล่ลงไปกินน้ำอาบน้ำครับ มาเลยมา มา มาเร็ว มาเร็วไปเลยฮะ กินน้ำไปเรื่อยๆไป ไปกินน้ำอาบน้ำลูกอุ้ย อุ้ย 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 ขี้ก่อนนะฮะโอ้โหขี้กองมาเลยเลยครับท่านผู้ชมอือหือ อึชอึชอึชอ่าล้างจมูกก่อนอ่ะล้างก่อนอ่าล้างแล้วค่อยกินฮะอนามัยจัดครับโอเล่ทุกครั้งนะฮะทุกครั้งต้องล้างก่อน สาดน้ำ เขาจะสาดน้ำใส่ตัวก่อนนะฮะ ไม่ใช่ว่าลงไปอาบเลยนะเขาจะสาดน้ำใส่ตัวก่อนแล้วค่อย ค่อยลงไปอาบ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันเป็นเพราะอะไร หรือเป็นแบบนิสัยของเขาเนาะ ครับท่านผู้ชม แบบนี้ก็ยังมีชาวบ้านนะฮะช่วงเย็นๆนะฮะเขาก็ ดักตะข่ายนะครับ เนี่ย ภาษาบ้านผมเขาเรียกมองนะฮะท่านผู้ชมรู้จักไหมครับ มองนะฮะที่ ในเพลงเขาร้องนะฮะ ใส่ใจได้แค่มอง <laughs> ใส่มองได้ทั้งปลาเนี่ย <laughs> ประมาณนี้แหละฮะ มองนะฮะมองก็คือตะข่ายเนี่ยนะครับ ตะข่ายดักปลานะครับแถวบ้านผมเขาเรียกมอง <laughs> มองอะไรวะ <laughs> อ้าว เอาอะไรจะลงครับพี่ เอาลงไปลงไป ลงไป ไป ครับ เทครับ ออนปล่อยเด้อครับ ปล่อยเด้อชื่อครับเข้มเด้อครับ ฮะ เยอะ โอเล่ โอเล่โอเล่แบบต้องตั้งหลักก่อนครับหูผึ่งเลยฮะ ผิดกลิ่นครับผิดกลิ่นผิดเสียงหูผึ่งเลยเออ พอคุณตา พายเรือไปโอเล่ก็ อารมณ์ดีขึ้นครับสะบัดหูเลย อ่า อ่าโอเล่สะบัดหู อ่า กินน้ำก่อน กินน้ำเสร็จ ก็จะลงไปมุด ไปจมมุดเลยจมให้ทั่วทั่วตัวแล้วก็ขึ้นมา เดี๋ยวรอให้เขากินน้ำเสร็จก่อนครับเดี๋ยวเขาจะอาบน้ำ ไปครับท่านผู้ชมลงไปแล้วอู้ วู้ ดูน้ำสะเทือนเลย แรงเยอะนะฮะน้ำหนักเยอะด้วย เออ หันซ้ายหันขวาเอาหันซ้ายหันขวาเอา เอาเอา อย่าขยับ ถอยไปใกล้ มองเขาสิ <laughs> เดี๋ยวใส่มองได้ ได้ช้างอีก <laughs> หนักกว่าเดิมอีก <laughs> ใกล้ใกล้มองเขาเนี่ยท่านผู้ชมใกล้ตะไคร่เขาแล้วขยับไปขยับไป เอาตามหัวลง เจ็บลง เจ็บ โอ้โห ตักน้ำใส่หัวก่อน เออล้มลงแล้วเจ็บลงเจ็บลง <laughs> มุดลงเขาเรียกเจ็บลงเจ็บลง เอาอีกรอบนึงเอาอึ๊บ อึ๊อ่า เออ เอา อีกรอบนึงอึ๊ด อือ พอยัง อ่า พอยัง เอายังไม่พอเอาเอา เอา อึ๊บ เฮ้ยจะถึงตะไคร่แล้วจะถึงตะไคร่แล้ว มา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  จะถูกตะไคร่แล้วนะเออไปไปไปมาเร็วมาเร็ว มา อ่ะขึ้นแล้วครับท่านผู้ชมพอแล้วเดี๋ยวจะโดนตะข่ายเขาโดนมองเขา มาเร็ว มา มาเร็วกลับบ้านกัน กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Ole F C Thailand ด้วยนะครับ